พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับอันคนขายรถ300ยอดนะครับผม เปลี่ยนจากบางสะพานมาเป็น300ยอด ไฟแดงแล้วต้น พอดีแหละมึง สวยๆงามๆมาอีกแล้วนะครับผมเป็นกระบะนะครับผม ได้ทั้งปีนะครับได้ทั้งสภาพนะครับผม กระบะ มาสด้าไฟเตอร์นะครับผม ในปีนะครับผมก็นี่ปี2006แล้วนะครับผม2549ก็ ปี2006นะครับผมสภาพ แน่นอนครับผม นางฟ้าอีกตัวหนึ่งไม่ว่าเก็บรายละเอียดนิดๆน้อยๆ เรามีชนหนักเนี่ยแน่นอน ชนนิดชนเบาชนนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่าชนหนักนี่บ่มีแท้แน่นอน เครื่องเสียงทึมทำ นี่เดี๋ยวเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ มันน่ะสวยๆครับไปนงไปไหนสะอาดสะอ้านได้ไปนี่ซ้ำถือเลข นี่ เป็นไง พูดนะ ไม่อยู่แล้วนะ <laughs> ของพวกนี้บ่มีคงบ่มีขาด แล้วก็อีกที่สำคัญเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม และอีกที่สำคัญอีกก็คือปรับข้างไฟฟ้าครับนี่แหละเป็นขั้นแรกกระบะที่ผมเอามาเป็นกระจกปรับข้างไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าอีก ใส่งานได้ครบนะครับผม แล่นได้แค่210,000เองนะครับผม10,000กว่าๆถือว่าหน่อยนะครับผม แล่นดีครับ สมรรถภาพในการแล่นโอเคนะครับผม เกียร์บ่มีหอนช่วงล่างดีน้ำบ่มีดันนะครับผม นะครับสภาพถือว่าโอเค นะครับ โอเคเลยพยายสอนล่ะ <laughs> นะแอร์นี่โคตรเย็น แอร์เย็นนะเพลงดังถึมหมดละเพราะว่าตะเพาะละดังถึมเลย เดิมๆมัน <coughs> โอ้ขออนุญาตนะพี่น้องนะ สงสัยเจ้าของเนี่ยว่าอาบน้ำเอง <laughs> กระจกกินน้ำฟุ้งจวดบ้วนอ่ะ ใช้ได้เบิดครบ ระบบไฟฟ้าในปีม่อมปี2006นะครับผม นะครับปี2006แล้วมาแล้วนั่งเป็นกระจกไฟฟ้าอีกนะครับ ปรับข้างไฟฟ้าอีกนะครับผม ช่วงล่างแนงนุ่มดีนะครับผม บางๆนะครับผม เดิมๆนะครับผมบ่มีชนหนักนะครับ เอาไปก็ จำนึกเลขนะครับพอใจแด่แน่นอนนะครับ แคปกว้างๆเลย นะปี2006แล้วนะผมเปิดไว้อยู่130,000กว่าๆเอง130,000 134,000นะประมาณนี้แหละ137,000ไปส่งให้ ถือว่าถูกนะครับจัดไว้เนี่ยก็ไม่ได้เต็มก็เกินหมดละ คิดว่า2006นะ รถก็ยังสภาพดีพวงมาลัยเนียนๆศูนย์ยังตรงดีนะครับ อันนี้ต่อตามคนเขาไปก่อนเว่าอยู่ เมื่อกี้นี่โอ้ย โค้งมาวันนี้มาพอเขาเห็นทางพอดีโอ้เบรกนี่สุดยอดเลยเนื้อดีครับ เกือแม่นบูพาเขาไปนั่น โค้งมาเขาเห็นทางแม่เขาบอกว่าเฮ็ดป้าย บอกก่อนนั่นเลยโค้งไปจังน้อยก็คือสินั่นอยู่อันนี้บ่เฮ็ดป้ายเลยแม่เขาโค้งมาเขาก็พอเขาเฮ็ดทางพอดีเนาะโอ้ยเบรกก็เหยียบจะตายเป็นเหล่าเบรกอะ เนื้อดีครับ บ่สัมบัติบ่อย่างเลยชึบๆเลยนะ เบรก แน่นอนแน่นอน เกียร์งามๆเลยครับ ไปนงไปไหนของโดยตรงโดยสารนี่งามๆกับมา นี่แม็กไลเนอร์หมด แล้วอีกสำคัญเป็นสี two-tone อีกต่างหาก กับมาแม็กไลเนอร์ สี two-tone นะเป็นน้ำเงินเทานะผม สีน้ำเงินเทานะผมงามๆครับผม ก็มีนิดมีหน่อยธรรมดาแค่นั้นนะครับผม กระจกใส่ได้เบิดนะปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ กระจกข้างนี่กับไฟฟ้านะครับกระจกมองหลังกับไฟฟ้านะครับผม เครื่องเสียงเล่นได้ทึมๆนะครับแอร์เย็นนะครับ เพลงดังถึมว่าเป็นเพลงเพราะเพลงดังถึมมันนะ ไม่ๆนะครับผมมอซีดนะครับผม ยังเข้มๆไม่ๆ เนี่ยหัวเจียก็ยังสวยๆบ่ ก็มายีงามๆนะครับผมเสียงเพลงดังถึมๆมึง สิหมุนกันให้ฟัง ว่าล่ะ เห็นแต่แผ่นมันบ่ดี <laughs> เล่นซีดีนะผม เล่นซีดี เดี๋ยวบ่ได้เปิดไลฟ์บ่ได้เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ YouTube เดี๋ยว YouTube ที่ บอกเฮาว่ามันติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวสิยากอีก เล่นซีดีนะผม AUX นะผม เนี่ย กดแป้นออกมามึง เล่นซีดี AUX เดี๋ยว มันขี้ข้านออก เอาแล้วเอาเลยตัวนี้ <laughs> นี่แหละประมาณ นี่เดี๋ยวดิไปเบิ่งมันกดบ่อัน มันบ่คายออก <laughs> นี่ เข็มไหมยังขึ้นมาตัวเข็มนะครับผม เข็มขึ้นมาตัวเข็ม แล่นได้200,000ต้นๆนะครับ210,000กว่าๆนะครับ พวงมาลัยยังเบาครับ ศูนย์เบาดีนะครับผมเบามือนะครับเวลาขับ นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ130,000ฟ้าเอารถ ครับเป็นโตโยต้าตาโตนั่นตัวไหลผมเอาไว้หันละไม่ต้องขับไม่ต้องขี่ ขนาดผมรถใน84,000มารับเอง87,000ไปส่งให้ ยังคุ้มต่ออยู่หันละ ไอ้ผู้ใดที่เมาก็เมาเลยเด้อ84,000มารับเอง87,000ไปส่งให้ผมขี่อยู่เสมอนะผมไม่ว่ายังดูดอกกี่กันพวกเจ้าต่อพวกเจ้าก็อยู่หันละ อยากได้รถสภาพดีเนี่ย ได้อยากได้ราคารถลาก จอดขายอย่างเช่นโอ้ยไปหาเอารถครับผมผ่านไปเลย ผมหาให้บ่ได้ดอกฮอนด้าตาโตนะ ไกในราคาที่ถูกเดี๋ยวเสียวลง ลดราคาอยู่84,000ส่งให้87,000อยู่ ผู้ใดที่เอาก็เอารถแล้วผมใส่อยู่เสมอแต่ว่าแต่ที่ต่อหลายก็นั่นผมเอาไว้หันละผมไม่ได้ซีเรียสหยังรถมันสภาพดีผมมั่นใจนะ ผมใส่อยู่เสมอ ผมไม่ได้เป็นกังวลอย่างเลย ผมเอามาขี่ก็ได้ <laughs> ผมขายมาได้ผมก็เอาไว้แต่ขี่แค่นั้นแหละกันนี่ก็กันเนี่ย นะครับ133,000เนี่ยปี2006เนี่ย แต่ รถตุกคันผมก็ขี่มาให้เบิ่งเวลาผมเอามาขายผมบ่แม่นเอามาจอดขาย ให้ บอกยังไงให้ลูกๆค้ำๆสภาพเอานะผมขี่ให้เบิ่งใส่งานให้เบิ่งอยู่เสมอนะครับ ท่านเดียวดีก็นั่นออกป้ายแดงเลยครับผม แต่เยาถือก็นี่กับเชิญหม่องไม่ ขนาดผมเก็บงานขนาดนั้นผมก็ เอามาทุกขั้นก็หักก็ยังลูกทรงลูกสาว <laughs> แต่ใจมาผมขายก็ยังรถลากมาจอดขายนี่ ผมเฮ็ดบ่ได้ดอกผมเสียดายรถเอาไว้หันละ แต่บ่มีผู้ใดเอาโทรมาถามโทรมาว่าสิเอา จะมีจัดลดราคาให้เอา84,000เอา แต่ดีรถในจังน้อยกับค่าน้ำมันแต่มาเอาเองค่าน้ำมันกลับแค่นั้น นะครับได้ไปส่งให้87,000นะครับผม แต่คิดว่าแพงกับผ่านไปเลยนะครับสภาพนี่ปี2000ไทยก็โคตรเนี่ย รถป้อมใส่มีกล้อง มียางอะไรนะครับผม รถคันนั้นฮอนด้าซีวิกตาตัวยางอะไรบ่ได้แตะขี้ดินเนาะยางอะไรบ่ได้ใส่งานเลยสินใหม่ๆอยู่เลยมีแม่แรงบ่อม มีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับขี่ดีแอร์เย็น น้ำฝนยังฉีดออกเบิดน่ะมองไงสภาพพร้อมใส่งานน่ะล้อแม็กอีกนี่สภาพงามดีครับ โอ้ยังไรหรอก <laughs> สภาพ ผมไม่ได้เอารถอีกว่าผมก็ไม่ได้ฟ้าผมก็ใส่งานอยู่นั่น รถเก๋งฮอนด้าซีวิกตาตัวนะ เข็นของไปร้านใส่งานไปเที่ยวไปห้าง ไอ้ยังก็สำบายขี่เฮารู้สึกอะเฮาอยู่กับรถเฮารู้สึก ว่ารถมันสภาพจังไหนจังไหน นะ เวลาเฮาสิขายสิต่อแบบต่อหมุนต่อมีนี่โอ้ยเสียดายรถไปหารถห่างๆมา ปั่นเอาเองเบิ่งรถเดี๋ยวสิรู้สึก เจอของมาดีมาอันนี้ผมขี่อยู่เสมอขับมาก็ขับมาให้เบิ่งพวกเจ้าจักสิเอาจังไหนอีก เบิ่งรถพวกเจ้าเบิ่งจังไหนวะ ข้อยก็ยอมเหมือนกันล่ะขนาดข้อยขับมาให้เบิ่ง บ่มั่นใจพวกเจ้าไปซื้อหม่องอื่นมัน มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยยังผมขี่มาเนี่ย เนี่ยสภาพก็เป็นจังซี่แหละนี่ ดีๆงามๆจังซี่ผมก็รายงานตามตรงเนี่ย แต่จักสิเอาจังไหนอีก การโอนเนี่ยก็รับประกันนะวะโอนบ่ได้เอาขึ้นนะนั่นน่ะแต่ว่าสภาพก็สิว่าตีก็จังรถป้ายแดงนี่ก็ผ่านไปเลยแล้วเนาะ ผู้ใดเขาสิขายน้ำพรพ่อค้าน้ำกันเขาก็ว่าเขาปวดหัวกับลูกค้า มีซุ้มหน่อยน่ะ หน่อยหน่อยหน่อย ส่วนหน่อยล่ะที่ <laughs> บ่เข้าใจในการซื้อรถนะมือสองมือสามมือสี่มือห้ามือหกมือเจ็ดมือแปดมือเก้ามือ10 <laughs> โอ้ แต่ข่อย กินข้าวกับมัน สิ้นงัวเนี่ยจะได้กินกับมัน เอียงล่ะ โอ้ย จักสิว่าจังไหนเนาะกินแต่ตำบักหุ่งหลายก็ นั่นต่อราคาปานข่อยได้กำไรหลายไหม โอ้ <laughs> มันเงินที่ได้พี่น้องเอ้ย ท่านไปหาซื้อเองนั่นน่าสิรู้ดีอยู่ดอกนะ อันถ้าบ่อยากได้ก็บ่ต้องต่อดอกบ่ต้องเอาเลยแหมผ่านไปเลยแหมบ่ต้องโทรมาหาผมคุ้มอยู่หั่นว่ะ ต่ออยู่หั่นน่ะโอ้ยผมก็บอกว่าได้ส่ำนี้ผมก็ลดให้แล้วเสีย84,000มาเอาเองลด ไอ้ผมไปส่งให้87,000อันนั้นมันก็บ่ได้คานได้อีหยังผมเนี่ยเพิ่มขึ้น3,000น่ะ คิดเบิ่งผมไปหาท่านนี่ผมต้องเติมน้ำมันเสียสละเวลาไปเนาะ ค่าน้ำมันค่าอยู่ค่ากิน ไปส่งท่านถึงฮอดหม่องเสี่ยง เป็นเสี่ยงตายคือขับรถจังซี่เสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุมีหยังมาผมก็รับผิดชอบเองจังซี่น่ะเวลาผมไปส่ง 3,000 ท่านคิดว่ามันคุ้มบ่นั่นเอาไปส่ง แม่นว่า <coughs> โอ้ยขออนุญาต เอาซ้ำนี่ล่ะ <laughs> 3,000เอาไปส่งอ่ะคิดว่าแพงน่ะโอ้ยไปหาไต่กบไต่เขียดอยู่ทงพุ่นเด้อ <laughs> โอ้ย ไอ้สักหน่อยเว้าหลายเถอะ <laughs> เอาแล้วมันปวดตับแล้วคนก็ได้โอ้ย เนาะ ว่าภาษาอีสานขออนุญาตว่าภาษาเจ้าของนี่แหละครับ ฟังดูๆเดี๋ยวมันก็สิเข้าใจเองหรอกคนเดี๋ยวฟังบ่ออกนะ เนี่ยสภาพมันเนี่ยผมขี่ให้เบิ่งขนาดเนี่ยขี่กลับเองเนี่ย แต่มันบ่ห่างแต่เครื่องบ่ดีมันไปบ่ได้เด้อพี่น้อง นี่นะเราต้องใส่เส้นในการซื้อจังหน่อยเนาะ รถทุกคันผม ก็บ่แม่นว่าผู้เก่งกล้าเชี่ยวชาญมาแต่ไสดอกผมก็ใส่เส้นนี่นะ คือเป็นอย่างมามันก็คือต้อง รับผิดชอบเองบ่ว่าเราตกลงปลงใจซื้อ แล้วผมก็ใส่เส้น ศึกษาความรู้เนี่ยเห็นบ่ให้ถามว่าความผิดพลาดมันมีบ่มีอยู่แล้วล่ะความผิดพลาดแต่ว่าแค่ศึกษาหาความรู้ให้มันผิดพลาดหน่อยที่สุดนั่นน่ะ ว่ารถมือสองมันต้องทำใจนะครับ ทำใจในการซื้อขายนะครับผม มันบ่แม่นรถมือแรกป้ายแดงนะผมรถมือแรกป้ายแดงออกศูนย์เขาบ่รับประกันตลอดชีพเด้ แล้วเดือนเดียวเขาก็ยังรถเขาสนกสนิมเห็นมั้น่ะออกข้าวน่ะป้ายแดงเขาสนิม ขี่ไปบ่พอข้าวรถดับกลางทางน่ะถ้าศูนย์นั่นศูนย์มันก็ยังบ่อยากสิเปลี่ยนให้นับภาษายังรถมือสองนะ <coughs> ท่านสิมาถามหา ยางอะไรมีบ่ อันกุญแจเบอร์นั่นเบอร์นี่มีบ่ อันนั้นอันน้ำฝนออกกันดีบ่โอ้ยไปเลยครับผมถือว่า เป็นปัญหากันแล้วแต่มันสิมาถามหมดป่ะนี่ <laughs> อันสิบ่ไปบำรุงรักษาเก็บ เองนิดๆน้อยๆก็ไปเลยครับผ่านไปรถนะให้ท่านหาจนตาเหลือกพุ่นละ เดี๋ยวท่านสิรู้สึกเอง ถึงท่านได้อย่างหนึ่งท่านก็เสียอย่างหนึ่งอ่ะ ได้ปัดน้ำฝนออกแต่ว่ารถผุท่านเอาอยู่ดิ <laughs> ปัดน้ำฝนออกเลี้ยนไม่มาขึ้นเอาอยู่บ่ ท่านคิดว่าท่านที่หาพร้อมกันสภาพดีๆพร้อมกันเลยเนี่ย มันได้เนี่ย ท่านคิดว่ามันเป็นไปได้ง่ายบ่เอา <laughs> สั้นแล้ว มันยากก็ผมที่ได้แต่ละขั้นขั้นนี้ก็ไปนอนเฝ้า เพื่อที่มันผมก็เสี่ยงคือกันเสี่ยงในการนั่นนะผมก็ต้องมัดจำไว้ สายงานเขาส่งมาอย่างเงี้ยผมก็ต้องใส่เส้นหรือว่าใส่พิจารณญาณนะครับผมเสี่ยงในการ ที่เสียมัดจำก็คือว่าถ้ารถมันมาผ่านผมก็บ่เอามาก็คือเสียมัดจำไปแต่ละคันผมก็เสียไป 3,000 5,000 5,000 3,000 เนี่ย มองสั้นรถมันไปไว้ครับเขาบ่เอาไว้ให้ได้แต่ว่ามันจำไว้ ไอ้พวกที่โลกสวยเมาเอาปากเป้านั่นมันเป็นไปไม่ได้ดอก สิมาจองปากเป้ามันบ่มีดอกในโลกนี่ เป็นผู้ใดสิเอาไว้ให้ท่านล่ะยะพอ นะ <laughs> อย่าใส่เบาหลายเอาซ้ำนี่ละ สวัสดีครับ